นี่ไงเขารวมพลังอยู่น้องพี่เขารวมพลังกันอยู่
ไอวาไอวามันนี้เร็วไอวามันนี้เร็ว
Mommy, let's charge together.
นี่ไงเขารวมพลังอยู่น้องพี่เขารวมพลังกันอยู่
ไอวาไอ
Let's charge. Mommy, แต่พี่เป็นโจร
โนไม่มีโจร
Mommy, let's charge together. Have a beef. Have a beef.
นี่ไงนี่ไงเขามา assemble กัน นี่ไงวางมือตรงนี้เลยมา นี่ไงนี่ไงเขามา assemble กัน นี่ไงวางมือตรงนี้เลยมา
แต่พี่เป็นโจร
เป็นทีมเป็นทีม
อ้าวทำไมคนนี้โดนล่ะ
โนไม่มีโจร
เออโดนสองวะ
อายาไว้จีจีพิวพิว
แล้วพี่ใส่
แล้วพี่ใส่เลยพี่ใส่
แล้วแล้วเป็นทีมเป็นทีม
อุ้ย
แล้วพี่ใส่
แล้วพี่ใส่เลยพี่ใส่
แล้ว
จบ
เอาใส่สิคะพี่
มาพิวพิว
ทำไมล่ะล่ะ
พี่ใส่แว่นเลย
เอาไอวาขอพ่อดูชัดๆหน่อย
ว่าหันหน้าไปให้พ่อพ่อ
ไอ้วาล่ะ
ไอ้วาบ้า
ใส่แว่นให้พ่อดู
ว้า
เอ๋
แม่ก็บอกว่าบ้านเล็กไปแล้วเนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวจะเอาตรงนี้แหละค่ะไปซื้อบ้านใหม่
เอ๋
ให้พ่อดูใส่
ขอดูหน่อย
ขอดูใส่
ว่าสวย
เอาไม่เอา
อ๋อ
มาสวัสดีค่ะสวัสดี
เอ๋ตรงนี้ใส่
สาม
โอ๊ยทำอย่างนี้ให้พ่อพ่อไปหอพ่อ
เออจะได้วางตรงนี้ค่ะ
พิวพิว
ลงดิลงก่อนเลย
เอามา
เออ
เอาข้างๆก็พอ
โอ้ยระวังระวังค่อยค่อยค่อย
พอแล้วไม่ได้มองยาก
ทายาก
เออ ลงข้างๆก็พอ
เอาไม่นะ
เอาใหม่ภาพปุ๊บดิ
เออปิ้วๆแล้ว
ไว้จีจีพิวพิวจีจีพิวพิว
โอ้
ตายอะวะลง
อายาลงเลยพิวพิวอ๋อ
อ่ะมาซ้ำ
เจ็บไม่ได้ค่ะ
เร็วเร็วเอาใหม่
คิดว่ามันไม่น่าจะปกติแล้วเจ็บไม่ทัน
เอาใหม่เอาใหม่
ไว้จีจีพิว
สามร้อยเห็นที่คูณเลขที่คูณ
เร็วเอาใหม่
เธอไม่เห็นจริงๆเหรอ
อ้าวมาปุ๊กนะ
ดูดูป้าปูนะพิวพิว
เอามา
โอ้ย
อัญญาเร็วอัญญาเร็ว
เออได้ดีแล้วผู้ชาย
โดนแล้ว
โอ้
อ่ะป้าปุ๊กมั่งแล้ว
เอาปูบะปิ้วปิ้ว
โอ้
ปิ้วปิ้วอ๋ออ๋อจะเป็นลมใต้
ทำนี้
เดี๋ยว
อ่ะตาอัญญาแล้วเร็ว
ป้าปุ๊กป้าปุ๊กอีกทีนี้ป้าปุ๊ก
เรื่องเลย
ได้ทีเดียว
มาเอาอันยา
เอาใหม่เอาใหม่ มานั่งดีๆเออนั่งดี
แจ๊บกันไม่ทัน
ป้าปุ๊ดูดูป้าปุ๊ปิ้วปิ้ว
อ้าวทำไมคนนี้โดนล่ะ
อัญญาบ้าปิ้วปิ้วโอ้
โอ้ไม่ได้
โดนสองวะ
อัญญาไว้ดูจีปิ้วปิ้ว
อัญญามา
อัญญาบ้าปิ้วปิ้ว
ไอ้วาล่ะ
ไอ้วาบ้าพี่ทีมเอามาเอามาแล้ว
ป้าปุ๊กเรา
ป้าปุ๊กก็ปิ้วปิ้ว
โอ้ยโอ้ย
ปิ้วปิ้ว
ทำไมล่ะเราอ่ะ
ค่ะหน่อย สวัสดีทุกคนหน่อย
เอาเร็ว
เอาไม่เอาไม่
เล่นสวย
ปิ้วปิ้ว
โอ้
โอ้ย
What are you doing?
คนเยอะสิ่งนะเราเนี่ย
โอ้
เอ้าวันอันนี้เนี่ย
ถ้ามันพิมพ์ซ้ำๆกันทุกคนอ่ะ ก็คือมันจะขึ้นแบบนี้
โห
โอ๊ยทำอย่างนี้ให้พ่อพ่อไปหาพ่อ
เธอหอมอีกรอบนึง
คนไม่เห็นสองร้อยข้อความแล้วอะ
เออดูดิคนไม่เห็น
พี่นี่ไปอยู่ข้างๆน้องที่ใส่แว่นเหมือนกันเลยอะ
พ่อก่อนเลย
ซ้ำกันหมดเลย โอ้ย มีคนพิมพ์ว่าไม่เห็นค่ะ เห็นป่าวว่า
ร้อยกว่าคนแล้วนี่
พี่นี่ไปอยู่ข้างๆน้องที่ใส่แว่นเหมือนกันเลยอะ
พ่อก่อนเลย
นี่ไงเขารวมพลังอยู่น้องพี่เขารวมพลังกันอยู่
ไอวาไอวามันนี้เร็ว ไอวามันนี้เร็ว
Mommy, let's charge together.
นี่ไงเขารวมพลังอยู่น้องพี่เขารวมพลังกันอยู่
ไอวาไอ
Let's charge. Mommy, that Pippin John.
โอ้ไม่มีโจร
Mommy, let's charge together. A beast. Now a beast.
นี่ไงนี่ไงเขามา assemble กัน นี่ไงวางมือตรงนี้เลยมานี่ไงนี่ไงเขามา assemble กัน นี่ไงวางมือตรงนี้เลยมา
That Pippin John.
เป็นทีมเป็นทีม
อ้าวทำไมคนนี้โดนล่ะ
โอ้ไม่มีโจร
โดนสองวะ
อัญญาไว้ดูจีปิ้วปิ้ว
แล้วพี่ใส่
แล้วพี่ใส่เลยพี่ใส่
แล้วแล้วเป็นทีมเป็นทีม
อุ้ย
แล้วพี่ใส่
แล้วพี่ใส่เลย พี่ใส่แล้วลูก
จบ
เอาใส่สิคะพี่
มาปิ้วปิ้ว
ทำไมล่ะเรา
พี่ใส่แว่นเลย
เอาไอวาขอพ่อดูชัดๆหน่อย
ว่าหันหน้าไปให้พ่อพ่อ
ไอ้วาล่ะ
ไอ้บ้าบ้า
ใส่แว่นให้พ่อดู
ว้า
เอ๋
แม่ก็บอกว่าบ้านเล็กไปแล้วเนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวจะเอาตัวนี้นะคะไปซื้อบ้านใหม่
เอ๋
ให้พ่อดูใส่ใส่ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ว่า
เอาไม่เอา
อ๋อ
มาสวัสดีค่ะหน่อยสวัสดี
ฉันได้วางตรงนี้ค่ะซื้อบ้านใหม่
ปิ้วปิ้ว
ลงดิลงก่อนเลย
เอาไหมปิ้วปิ้ว
โอ้
เอาข้างๆก็พอ
โอ้ยระวังระวังค่อยค่อยค่อย
พอแล้วไม่ได้มองยาก
ทายาก
เออลงข้างๆก็พอ
เอาไหมนะ
เอาใหม่ให้พ่อปุ๊กดิ
เออปิ้วๆแล้ว
ไปจิ้วจิ้วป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 ิ้ว
โอ้
ตายอะวะลง
อันนี้ลงเลยปิ้วปิ้วอ๋อ
อะมาทำป้า
เจ็บไม่ได้ค่ะ
เร็วเร็วเอาใหม่
ว่ามันไม่น่าจะปกติแล้วเจ็บไม่ทัน
เอาใหม่เอาใหม่
ไปดูดิปิ้ว
สามร้อยเห็นที่คูณเลขที่คูณอยู่นะ
เร็วเอาใหม่
เธอไม่เห็นจริงๆเหรอ
อ้าวป้าปุ๊กนะ
ดูดูป้าปูนะปิ้วปิ้ว
เอามา
โอ้ย
อัญญาเร็วอัญญาเร็ว
เออได้ดีแล้วผู้ชาย
โดนนะ
โอ้
อะป้าปุ๊กมากแล้ว
เอาปูบะปิ้วปิ้ว
โอ้
ปิ้วปิ้วอ๋ออ๋อทำไมลงใต้
ทำนี้
ดูดู
อ่าตาอัญญาแล้วเร็ว
ป้าปุ๊กป้าปุ๊กอีกทีนี้ป้าปุ๊กอีกที
เรื่องเลย
ได้ทีเดียว
มาเอาอันยัง
เอาใหม่เอาใหม่
มานั่งดี
เออนั่งไปเลย
แจ็บกันไม่ทัน
ป้าปูดูดูป้าปูปิ้วปิ้ว
อ้าวทำไมคนนี้โดนล่ะ
อัญญาบ้าปิ้วปิ้วโอ้
โอ้ไม่ได้
โดนสองวะ
อัญญาไปดูดิปิ้วปิ้ว
อัญญามา
อัญญาบ้าปิ้วปิ้ว
ไอ้วาล่ะ
ไอ้บ้าบ้า
ๆพี่ทีม
อยากเอามา
เอาไปแล้ว
ป้าปุ๊กเรา
ป้าปูก็ปิ้วปิ้ว
โอ้ยโอ้ย
ปิ้วปิ้ว
ทำไมล่ะเราอะ
ค่ะหน่อย สวัสดีทุกคนหน่อย
อะไร
เอาไม่เอาไม่
เล่นสวย
ปิ้วปิ้วปิ้ว
โอ้
What are you doing?
คนเยอะสิ่งนะเราเนี่ย
โอ้เอ้า
เอ้าเนี่ย
ถ้ามันพิมพ์ซ้ำๆกันทุกคนอ่ะ ก็คือมันจะขึ้นแบบนี้โห
โอ๊ยทำอย่างนี้ให้พ่อพ่อไปหาพ่อ
เธอหอมอีกรอบนึง
คนไม่เห็นสองร้อยข้อความแล้วอะ
เออ ดูดิคนไม่เห็น
พี่นี่ปีนข้างๆน้องที่ใส่แว่นเหมือนกันเลยอ่ะ
พ่อก่อนเลย
ซ้ำกันหมดเลย
โอ้ย มีคนพิมพ์ว่าไม่เห็นค่ะ เห็นปะว่า
ร้อยกว่าคนแล้วนี่
พี่นี่ปีนข้างๆน้องที่ใส่แว่นเหมือนกันเลยอ่ะ
พ่อก่อนเลย.